สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
โผล่มาแล้ว ณฐพรเจ้าเก่า ยื่นยุบพรรคอนาคตใหม่ โร่ยื่นยุบพรรคก้าวไกล เพราะไปประกันตัวม็อบ ณฐพรยื่นคณะกรรมการการเลือกตั้ง ยุบพรรคก้าวไกล ปมประกันตัวม็อบแก้มาตรา 112 เป็นพฤติกรรมปฏิปักษ์ต่อการปกครอง ยันหลักฐานชัดเจนครบถ้วนที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นายณฐพร โตประยูร อดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน และเป็นผู้ที่เคยยื่นยุบพรรคอนาคตใหม่ เมื่อปี 2562 ได้เข้ายื่นคำร้องให้กกต.พิจารณาวินิจฉัยกรณีพรรคก้าวไกล มีการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พุทธศักราช 2560จากกรณีการแสดงความเห็นทางการเมือง การเข้าร่วมกับผู้ชุมนุม และการประกันตัวผู้ต้องหาในคดีชุมนุมทางการเมือง ถือเป็นการกระทำการหรือส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้ใดกระทำการอันเป็นการก่อกวน หรือคุกคามความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน รวมทั้งกรณีพรรคก้าวไกล ยื่นร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาในฐานความผิดเกี่ยวกับการหมิ่นประมาททั้งหมด รวมถึงมาตรา 112 ร่างแก้ไขพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช 2560 และร่างแก้ไขพรบการชุมนุมสาธารณะ พุทธศักราช 2558 ตลอดจนการลงมติเห็นชอบ ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับไอลอว์ซึ่งการกระทำของพรรคก้าวไกล ถือเป็นการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พุทธศักราช 2560 มาตรา 45 และมาตรา 92 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 จึงขอให้กกต.พิจารณาวินิจฉัย และเสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรค โดยนายณฐพรกล่าวว่าที่มายื่นร้องเนื่องจากพรรคก้าวไกลมีการกระทำใน2ประเด็น ยุยงส่งเสริม สนับสนุนให้มีการชุมนุม ก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง และมีการประกันตัวผู้ต้องหาในคดีมาตรา 112 มีการเสนอให้มีการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งการกระทำเหล่านี้ตนได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานมานาน และมีหลักฐานครบทั้งหมด จึงมายื่นให้กกต.พิจารณาและศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้วินิจฉัยว่าหลักฐานดังกล่าวเป็นความผิดที่สามารถสั่งยุบพรรคได้หรือไม่ ยืนยันว่าการดำเนินการครั้งนี้จะเป็นการตรวจสอบการทำงานของพรรคการเมืองในฐานะประชาชนตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา 51 กำหนด ส่วนที่สส.พรรคก้าวไกลยืนยันว่าการประกันตัวผู้ต้องหาและการเสนอแก้ไขกฎหมายเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติตนขอถามกลับว่าหากตนไปหมิ่นประมาทแม่ของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสส.พรรคก้าวไกลจะประกันตัวให้ตนหรือไม่ส่วนการแก้ไขมาตรา 112 การเป็นนักการเมืองจะทำอะไรก็ต้องศึกษาว่ามาตราดังกล่าวมีผลร้ายต่อประเทศและประชาชนอย่างไรและกฎหมายมาตรานี้ไม่ใช่เพิ่งมีแต่มีมานานแล้วและทั่วโลกก็มีกฎหมายคุ้มครองประมุขเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเอามาชุมนุมกัน ซึ่งการเสนอแก้ไขมาตรา 112 ไม่ใช่เพียงเรื่องการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญเพื่อขอแก้ไขกฎหมายเท่านั้นแต่ยังมีการโยงใยไปถึงการล้มล้างระบอบการปกครองซึ่งเรามีหลักฐาน พฤติกรรมหลายๆอย่างที่ทำมามันไม่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างเช่นหัวหน้าพรรคก้าวไกลยื่นประกันตัวนายอานนท์ นำภาทนายความที่ละเมิดต่อมาตรา 6 ของกฎหมายอาญาซึ่งการไปประกันตัวบุคคลพวกนี้ถือว่าละเมิดหรือไม่แม้จะอ้างว่าศาลยังไม่ตัดสินแต่ความผิดซึ่งหน้ามันชัดเจนว่าทำผิดและยังมีการละเมิดสิทธิบุคคล อย่างกรณีสถาบันถูกละเมิดอย่างแรงกรณีฉีกรูปพระบรมฉายาลักษณ์อย่างไรก็ตามบอกได้เลยที่มายื่นวันนี้หลักฐานชัดเจนไม่มีหลักฐานที่คลุมเครืออันไหนที่ต้องตีความกันเราไม่ยื่นเอกสารหลักฐานต่างๆเราขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเรื่องการโอนเงินก็มีหลักฐานว่าพวกที่ชุมนุมได้เงินมาจากใครใครโอนเงินให้ใครจ่ายเงินให้จ่ายเงินที่ไหนเรามีหลักฐานครบทุกอย่างทั้งนี้เราเชื่อว่าเราจะพิสูจน์ให้สังคมเห็นว่าที่เรายื่นไม่ได้กลั่นแกล้งแต่มีหลักฐานเพียงพอ นายณฐพรยังยืนยันด้วยว่าการยื่นยุบพรรคก้าวไกลในวันนี้ไม่ได้โกรธแค้นส่วนตัวกับใครแต่ทำในฐานะประชาชนมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานมานานซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญตนก็ยื่นเสนอศาลรัฐธรรมนูญทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเราเอากฎหมายเป็นหลักบ้านเมืองมีกฎหมายถ้าเรายกการบังคับใช้กฎหมายให้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็จะทำให้การบังคับใช้กฎหมายไม่ครบถ้วนทั้งนี้ยืนยันว่าไม่ได้ต้องจ้องยุบพรรคแต่มีกฎหมายชัดเจนว่าการทำหน้าที่สสไม่ใช่จ้องล้มล้างสถาบันเพื่อเอาใจคนใดคนหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ